สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเดินทางออกไปครับ พร้อมครับ โอ้ สุดยอดเลย วันนี้ขอนแก่นนะครับ พุทธมณฑลอีสาน งานฟรีนะครับ ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ โอ้ พยาบาลก็สิไปแล้ว ตื่นสวยมื้อนี้ ซื้อมาอยู่ มาตัวเนาะ เบนไปแล้วบ่ เบนไปไสล่ะ เลิศ เขาไปเที่ยงมั้ง โอ้ เย็น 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 ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ ตื่นสวยมื้อนี้ครับพี่น้อง ตื่นสวย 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 ต่อแถวกันเลยนี่ ไป ไป เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป หมาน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  มีหน่อยกินตามหน่อย สุดยอดเลย หมูปิ้งไม่ไปเหรอ ปิ้งเข้าไปนำเขา ไปแม่ ปิ้ง ไปแม่ ไปแม่ ไปเร็วๆ พูดเข้าไปหน่อย โอ้ อยู่ข้างล่าง ไปแล้วครับ โอ้ เป็นหยัง
ตั้งแต่เฮาล้มมามันย่างจั่งใดขามื้อเช้าย่างบ่ได้บักเบนพาไปดึงหั่น บักเบนตอนเฮาตักปลา
โอ้กุกใหญ่อะ กุกนี่อาบน้ำไปนี่กุกนี่
แล้ว ก็ตื่นแต่เช้าแล้ว
ป๊าดผัก ลักผักยายหวานมากินกันนะ โอ้ยผักนี่ โอ้อากาศดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โคตรรวยทรัพย์พักก่อนนะครับช่วงนี้ พักผ่อนเอารถตู้ไป3-4 วัน ออกในเด้อป้ายแดงมานี่จัก15 15นี่ก็15 29รถบัสไปเที่ยงนะครับ เอ้า กินข้าวไป
มันโหลดคลิปนั่นแล้วเลยย่างมานี่
อืม
เออ นี่บุญมาใส่
ข้อยเป็นมุ่นมานไหมพุ่น
เอามัน
อากาศ
เอามันยามฮ้อนมันฝนสิแฮง
แม่น เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็เซา ลม ภาษาไทยว่าลมพิษ
แม่นบ่ล่ะพ่อ
เอ้า ข้อยเป็นประจำเลย ยามเช้าเป็นทุกเช้า อากาศเย็นๆ เป็นโลด มาพยาบาลมา จะไปจักโมง
ไปถามเพิ่นนี่ว่า 10 โมง
อ๋อ 10 โมงบ่ โอเค ข้อยสิไป 10 โมงคือกัน ชาร์จแบตก่อนจักคราว พี่น้องเอ๋ย ตกวังซาตาขึ้น ยืนง่อยโพนก้นเจดีย์ โอ้ หาอยู่หากินไผก็ได้พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน บ่หาก็บ่ได้กินนะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม